อารมณ์นิ่ง
ค่ะ
นั่นเป็นบ่ล่ะ อันนี้ควักๆมันสิสูนก็เด้
ตะกี้ขาน้อยจะ ติดสุขติดในฌาน
ติดความสงบแบบบ่ต้องยินหยังบ่ต้องเห็นหยัง
แม่นจับก็คือติดดับดับไปเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ยแม่
นั่นแหละ มันนิ่งมันเงียบโอ้ยมัก
แม่น
นี่แล้วบัดมันบ่นิ่งบ่เงียบก็ไปสูนไปด่าเขา แล้วก็เอานรกให้เขาเนาะ
แม่นอยากจะฟ้องกันนรกพร้อมอาจารย์
รู้ว่าจักที่จักแดนหยัง โอ้ยอันมันเป็นเจ้าของนรกอยู่แล้วมันบ่ฮู้เมื่อเจ้าของเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์แม่น
ไปบังคับผู้อื่นให้ถูกใจเจ้าของบ่
แม่น
เจ้าของยังบ่เฮ็ดถูกใจเจ้าของได้เนี่ยมันบ่น้อมเข้ามา
ค่ะ มันออกไปนั่นมันออกไปเต็มร้อยเลยมันบ่อยู่ข้างในเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวของขาน้อยส่วนมากมันจะออกไปอยู่เกือบตลอดเวลาเนี่ยอาจารย์
แล้วเป็นคนจริตหายแห้งน่ะแม่แล้วคุ้มอารมณ์บ่ไม่ได้
คนมันเป็นจิตสงบจิตสงบแบบว่าบ่รู้จักหยังบ่ได้ยินหยังบ่ต้องได้กินหยัง เฮาบ่ทันเข้าใจตะกี้เสียงก็อยู่แต่เสียงคนก็อยู่แต่คนเรื่องราวก็อยู่ของเรื่องราว
จ้ะ ค่ะ
เจ้าของเป็นผู้ไปดึงเข้ามาให้มันถูกใจเจ้าของเอง
แม่น ใช่ แม่นอีหลีอาจารย์
บัดนี้มันบ่แม่นที่บัดเฮามาเข้าใจมันแล้ว
แม่นค่ะ
เขาก็เฮ็ดปุ้งเป้งปุ้งเป้งกับเรื่องของเขา
แม่นกับเรื่องของเขามันเป็น
มันก็เรื่องของเขาเด้อนั่น
ค่ะ ตะกี้ขาน้อยก็บ่เข้าใจบัดนี้พอขาน้อยมาเข้าใจมื้อนั้นก็แต่ขาน้อยมาแตก เสียงมันก็สักแต่ว่าเสียงมันเป็นธรรมชาติก็ถูกต้องแล้วคือมันเป็นเสียงของเสียงเพียงแต่คุณน่ะบ่พอใจบ่พอใจมันเฮ็ดหยังมันก็เป็นของมันจังซั่นมันสิออกมาจังซี่แหละอาจารย์แต่บางครั้งมันไม่ทันมันน่ะแม่
นั่นแหละ
แม่น
บางครั้งมันหนูไม่เท่าทันไม่เท่าทันอารมณ์แม่
สัใส่สัพวาตถตา
นั่นคือ
ความเป็นเช่นนั้นของมันเองก็ว่าได้มีแต่ศัพท์
ค่ะ
มันบ่เป็นเช่นนั้นที่เจ้าของบ่เป็นนี่เนาะ เว้าแต่ศัพท์หลายเอาไปมาได้หลงศัพท์เมาหลงธรรมเมาหยังบ่แล้ว จอก็แต่ศูนย์ให้เขา
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์จอเพ่งเล้งเขาบ่เพ่งเล้งเจ้าของน่ะแม่
เพ่ง เล่งเขานั่น
เพ่งเพ่งเล้งแบบจิตแตงสั่นแบบจิตขุ่นมัวทุกข์มันได้อาจารย์
แม่นคุณเดี๋ยวก็เอานรกให้เขา
นรกกินหัวเจ้าของน่ะหลายกว่ากินเขา
เจ้าของอันนั้นมันอยู่กลางๆนรกเลยนั่นน่ะบ่ฮู้เมื่อซ้ำ
ค่ะ เจ้าของน่ะเป็นเจ้าของนรก
นั่นแหละ
ยังบ่ฮู้จักอยู่
เบิ่งเดินจะเอานรกให้เขามันเป็นเจ้าของนรกจังหวะ แต่ว่าตึกใจให้เขาสู้บ่จักบาปสิบ่จักนั่นจักนี่บ่ ว่าไป อารมณ์มึงนี่อารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจนี่นั่นแม่นรกไหม
แม่นค่ะแม่นแม่น
ตายตอนนั้นมันไปเลยเด้นี่
แม่น แม่น
จะไปทำทานไปตัวได้ล้านเจ้าก็บ่ไปคิดพ้อมันเด้นั่น จังว่า อันบุญใหญ่แท้ๆนั่นให้มันเห็นสภาวะ
ค่ะ
อารมณ์เจ้าของคำว่าภาวนานี่ ภาวะนี่แปลว่าภพหน้าหมายถึงจิตใจที่เกิดขึ้น ความรู้สึกภายในใจ ถ้ายังมีความรู้สึกพอใจก็เกิด
ค่ะ
นะไม่พอใจก็เกิด
ค่ะ
เกิดสูงเกิดต่ำหนึ่งเด้
เกิดค่ะเกิดค่ะ
เริ่มว่าภาวนาจิตที่ผ่านภพ
ค่ะ
อันเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่คำว่าภาวนาแปลว่าจังซี่เด้อ
อ๋อ
ภาวะแปลว่าภพ
ค่ะภาวะแปลว่าภพ
หน้าก็คือนะโมคือใจของเจ้าของเองนี่ ความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเองนี่ แต่ว่าเฮาบ่เท่าทันมัน
ค่ะ
ยังมีความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจอยู่ภพได้เกิดขึ้นแล้วนี่จึงเรียกว่าภาวนา
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
เห็นบอกมันบ่ได้แกล้งบันไดอันเวลาเขาจะแปลทำให้เกิดขึ้นก็ถือก็บ่ผิดดอก
แม่น
ภาวนาแปลว่าทำให้เกิดขึ้น มันยัง มันถืออยู่แต่ว่ามันบ่จอลงมาใส่หัวใจแต่ละคนนี่นะ จักว่าภาวนานี่แปลว่าหยังนี่ก็คือมาจากคำว่านะโมภาวะนี่แปลว่าภพ ภพของใจเนี่ยภพกับพรุ่ง ภพหน้ากับพรุ่งนี้อะไรไกลกว่ากันคือถามเนาะบางคนว่าภพหน้า ตัวนั้นตายซะก่อนมันจะสิไปมันว่าเนาะ ภพเกิดเดี๋ยวนี้เกิดจากความรู้สึกเดี๋ยวนี้
ค่ะเกิดวินาทีนี้ค่ะวินาทีนี้
เนี่ยเฮากำลังคิดสูงให้เขาอยู่นี่โอ้เฮ็ดแมงยังว่าอยากไล่เด้นี่นรกก็แห้งแล้วนี่แหละภพ ใจขาดปุ๊บไปเลย
ค่ะไปอยู่ในภพนั้น
สังขารเกิด
เกิดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ฟุ้งไปแล้ว
ความรู้สึกน่ะคือภพ บอกตามตัวหนังสือมันทิฏฐุปาทานกามุปาทานสีลัพพตุปาทานอัตตวาทุปาทานนี่คือความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจนี่แหละอุปาทานสี่ เฮาบอกภาษาความรู้สึกเฮาง่ายๆนี่
อ๋อ อ๋ออุปทานสี่
อุปาทานสี่นี่แหละคนมันทุกข์เพราะว่ามันยึด
พอใจไม่พอใจ ค่ะยึดอุปาทาน
อยากให้เป็นดังที่ตัว ที่ตัวเองคิดเนี่ย
ค่ะ
จึงว่าทิฏฐุปาทานทิฏฐุความคิดปาทานที่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย แล้วก็ศีลวัตถุปาทานอยากให้เป็นดังที่ตัวเองเคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมาเนี่ย
แน่ แน่
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละกามุปาทานตามความที่เราพอใจแล้วแสดง
ใช่
ความรู้สึกออกมาแสดงความรู้สึกออกมาจึงเรียกว่าอัตตวาทุปาทานตัวตนแท้ๆคือความรู้สึก วาทุคือยึดมั่นในความรู้สึกตัวเอง
ค่ะ
นั่น
นั่นน่ะมันหลาย
มันหลายศัพท์นี่เห็นบ่ว่า แล้วมันสูญน่ะนะมันกำลังนรกอยู่แล้วเข้าใจบ่แบบง่ายดีเนาะ
แม่นแม่นฟังอาจารย์เราจะเป็นไง แยก
แต่ดีใจกูได้นั่งทั้งสี่ก็ไปอบายภูมิคือเก่า ดีใจถึงเลขไปอบายภูมิคือเก่าแต่มึงตายตอนนั้นปั๊บคือกัดไปเลย แต่สิเป็นเปรตบ่อสุรกายบ่
ค่ะ
เดรัจฉานบ่ มันบอกว่าภพมันเกิดอยู่ตลอด
ค่ะ
เกิดน้ำอารมณ์เฮานี่เด้
ก็ว่าเฮา
นี่แหละอุปาทานสี่คืออารมณ์เด้อ
ก็คืออยู่ในลมหายใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในภพไหนคือถ้าเราอยู่กับลมหายใจตลอดเราก็จะอยู่ในภพนั้น
ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจตลอดความคิดมันไปบ่ได้
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกมันไปบ่ได้ มีอานิสงส์มากสูงสุดมากถ้าไม่ได้อรหันต์ในปัจจุบันขณะ พึงเป็นผู้เข้าสู่อนาคามี เนี่ย ต่อเนื่องในศาสตร์เดียวกันนี่แหละไป
ค่ะ
ถ้าผู้ใดอรหันต์ในขณะนี้คือได้เลยแต่ถ้าบ่ได้อรหันต์ในขณะนี้ก็ไปอนาคามีแหมนี่สุวตายออกจากร่างเดี๋ยวนี้ตายออกแค่อยู่กับลมหายใจไปล่ะอนาคามี เพราะมันบ่มีความคิดไปหาไผ
ค่ะ
คิดถึงบุคคลที่รักก็บ่คิดถึงแหมก็มันอยู่ลม
ค่ะ
บุคคลที่เกลียดก็บ่คิดถึงสัตว์สิ่งของ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบ่มีแหมทุกอย่างก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นเนาะเป็นเครื่องเกาะจิตมันบ่ติด
ค่ะ
จิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่นนี่มันบ่ติดหยังมันอยู่กับลม
แม่
เนี่ยมันสิเกิดได้จังใดพวกบ่มี
ค่ะ
เกิดบ่ได้และเว้าโดยต่ำไว้ซื่อๆได้ว่าแต่อนาคามีบ่มีผู้ใดอยู่ดอก ก็มันว่าง ว่างจากสิ่งที่มีอยู่
ค่ะ
เนี่ยมีอยู่นี่ คนผู้นั้นผู้นี้เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็บ่ได้หนวกหูบ่รำคาญบ่หยัง
ค่ะ
ที่เรียกว่าว่างจากสิ่งที่มีอยู่คำว่าอุเบกขา คำว่าอุเบกแปลว่าอุบัติขึ้น อุปตินี่แปลว่าอุบัติขึ้น คำว่าเบกขามาจากคำว่าสังขารสิ่งที่เข้ามากระทบ เรียกว่าอุเบกขานี่ จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วจะไม่หวั่นไหวเรียกว่าอุเบกขา มันก็ดับแล้วนิพพานแล้ว นั่นแหละนิพพานมันแปลว่าตายังไปเห็นอยู่ แต่มันก็บ่เป็นรูปร่างลักษณะมันดับเห็นในเจ้าของเอง
อืม
อ๋อคำว่าอุเบกขาอาจารย์อธิบายเข้าใจง่ายค่ะเนาะค่ะ
อิหยังกระทบกระทั่งมันก็ซื่ออยู่นี่นะ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้นึงไหม
จ้ะโอเคค่ะ
เขามาด่าจังซี่ก็ เสยอยู่ก็ฮู้อยู่ได้แล้วว่าเขาด่า
ซื่อๆค่ะค่ะ
แม่น
เขามาย่องก็เสยอยู่มันบ่ปรุงแต่งไปในความพอใจเลยบ่พอใจดับแล้วจบแล้วจบอยู่แค่นั้นนึง
ค่ะ
ทางเราคนแม่นตี้เขามาย่องดีใจเว้ายกอวดเจ้าของขึ้นพร้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะแม่นค่ะ
จังซั่นแหละ
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
แล้วพบเกิด
ค่ะภพก็จะเกิดแล้ว
แม่นพบเกิดแล้วน้ำใจขาดตอนนั้นอื้ออะนั่นไปเลย ไปจังซั่นแหละ
งาม
รู้ให้มันทันเด้อมีหยังก็สร้างตัดเข้าลมตัดเข้าลม
ค่ะ ตัดเขาล้มค่ะ
ช่วงนึงปฏิบัติเพ่งแบบ
ตัดเข้าลม
มันตัดเร็วเร็วอาจารย์ตัดอัตโนมัติตัดไปเร็วแล้วก็ย้อนช่วงนึงแล้วก็ บ่ทันคือเก่า
อัน เรียกว่า จังไดล่ะ มันเร็วหลายเนาะ
ค่ะ
มันเลยพอใจหลาย มันยังเป็นความพอใจอยู่เด้ เข้าใจบ่ มันยังเป็นความพอใจเนาะถ้ามันเร็ว พยายามว่าบัดนี้มันเลยอยากให้เร็วคือเก่า
อ๋อ
มันก็เลย เสื่อม
เข้าใจละ
ต้องธรรมดา
เสื่อม มันเสื่อมแม่นบ่
บ่ต้องไปคิดว่าเร็วหรือไปคิดว่าช้า รู้จักคำว่าอากาลิโกบ่
ค่ะ
บ่มีมื้อวาน
ค่ะ
บ่มีมื้ออื่น บ่มีมื้อนี้ บ่มีเดี๋ยวนี้ บ่มีเวลา
อากาลิโก
อากาลิโกเนี่ยแปลว่าไม่จำกัดกาลเด้
ค่ะ ไม่จำกัดกาล อากาลิ
มื้อวานก็บ่มี มื้ออื่นก็มี เดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลานี้ก็มี แต่ว่าใส่ปัจจุบันซื่อๆ
ค่ะ
แต่ว่ามันเร็วหลายจัง
แม่น แล้วไวพร้อม
ไวอยู่ มันคิดเอา
มันคิดเอาบ่
เออ ก็ต้องรู้เฉยๆ บ่มีกาล บ่มีเวลา แต่ว่าไวๆ นี่มันคิดเอาอยู่ มันต้องทิ้งความคิด รู้เฉยๆ รู้ซื่อๆ รู้โดยบ่ต้องว่าไวหรือช้าแหม เห็นบ่ บาดมันเสื่อมมันก็เสื่อม
ค่ะ
นั่นแหละ ว่าเร็ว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  เร็วความคิดเอา มันบ่รู้ซื่อๆ
วันนี้ข้าน้อยเลยว่าบ่เหลือหยังแล้ว ไหลไปทางโลกเบิดแล้ว เป็นคนโลก 100% แล้ว บ่มีหยังแล้ว
ไปเกิดแล้ว
ค่ะ ไปเกิดแล้ว ก็เลยว่าก็ซ่างดอก บ่เหลือหยังก็ซ่าง เป็นคนก็เป็นโลด ก็เลยว่าจั่งซี้
ส่ำใดส่ำนั้น
ก็เลยได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
บ่ต้องคิด
มันปรุงไปนะแม่ มันปรุงไป
มันปรุงไป บัดนี้บ่ต้องคิดว่าส่ำใดส่ำนั้น เป็นหยังหรือบ่เป็นหยังก็ซ่าง บ่ต้องปรุงไป มีหยังเกิดขึ้นกลับเข้ามาลมหายใจอย่างเดียวพอ บ่ต้องไปอย่างอื่นอีกเด้อ
ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ แค่นี้แหละเนาะ
พุทธเจ้าเฮ็ดมาตั้ง 6 ปีนี่ สู้ทนมา 6 ปี บัดสิมาบรรลุก็บรรลุนำลมหายใจนี่
แม่น แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพิ่นคิดหาแต่กี้ เพิ่นก็คิดหา เพิ่นก็ทดลอง
ค่ะ
นี่มันก็คือยังสูนให้คนอยู่ ไปแบบนี้แบบนี้ เอาไปรูปฌานหรืออรูปฌาน โอ้ย มันก็ยังพอใจตัวนั้นอยู่แน่ เฮ็ดจั่งใดหนอเนี่ย แค่มารู้กับลมหายใจ สิ่งทั้งปวงอุบัติขึ้นกระทบกระทั่งหยังเฉย แล้วเป็นรู้ซื่อๆ ซ้ำ แล้วบ่หา ปฏิบัติคือบ่ปฏิบัติเนาะ เข้าใจบ่นี่
เข้าใจอยู่ค่ะ ไม่หาไม่รักษาค่ะ
ปฏิบัติคือบ่ปฏิบัติเด้ อยู่ซื่อๆ ได้บ่นะ
อ๋อ
บ่ต้องไปอยากเป็นหยังดอก อรหันต์ก็บ่ต้องเป็น นิพพานก็บ่ต้องอยากอยู่กับลมพอแล้ว
นั่นแหละ
แค่นั้นแหละ อยู่ในลม บ่ต้องช้า บ่ต้องเร็ว แต่ว่าเร็วนี่เป็นมันยังคิดเอาอยู่ บัดนี้มันคือบ่เข้าได้วะ เดี๋ยวบัดนี้เนาะ มันคือบ่สงบ
แต่ก่อน
แต่มันคิดเอา
บัดนี้พวกข้าน้อยก็เลยว่า อยู่สวนนั่นล่ะ ว่าซั่น ข้าน้อยก็เลยลงมาอยู่สวนอาจารย์ ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดวัดอยู่ เฮ็ดวัดบ่มีพระมาอยู่มันก็สิเป็นวัดฮ้างว่าซั่น เพราะว่าที่มันประมาณ 40 ไร่นี่แหละอาจารย์ แต่ก็คิดอยู่ว่าอยากทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม ข้าน้อยก็ อยู่ไปนี่ล่ะ
อยู่ไปซะก่อน
จ้ะอยู่ไปซะก่อน
คิดให้มันรอบคอบซะก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งศรัทธาแบบขาดปัญญาไปเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องแบ่งเพื่อไว้เพราะมีกายให้รับผิดชอบอยู่จ้ะ
ค่ะ
กายต้องกิน
ค่ะ
ต้องร้อนต้องหนาวอยู่ต้องห่มผ้าอยู่ ต้องหาน้ำเย็นน้ำร้อนมาให้มันอยู่มันเป็นแค่ส่วนรับผิดชอบของมัน บางคนทานเบิดโตแต่ว่านั่นเป็นแค่ศรัทธาที่ขาดปัญญาดิมันต้องเบิ่งรอบคอบด้วยถ้าเฮ็ดอิหยัง แบ่งไว้เจ้าของครึ่งนึง หรือว่าถ้าจะทานต้องทานสาธารณะมันจึงสิเป็น
แม่นข้าน้อยก็ว่าสิเฮ็ดพวกมูลนิธิหรือว่าเฮ็ดอิหยังที่ให้มัน
ความอุอาจ คือเขาว่าเขามาสละเบิดแล้ว ผมเอาจริงสละเบิดแล้ว ถามว่าสละให้ไผ ลูกเมียบ่มี
ค่ะ
ให้หลานให้น้อง นั่นเป็นอัตตาตัวตนมึงคือบ่สละเป็นสาธารณะเฮ็ดโรงเรียนก็ได้เห็นบ่
บัดนี้
เฮ็ดวัดก็ได้
ค่ะ
เฮ็ดโรงพยาบาลก็ได้
เคยสละแล้วจ้ะเฮ็ดอนามัยแล้วสละหลายไร่อยู่เฮ็ดสร้างอนามัยแล้ว
แต่จังซั่นน่ะ เป็นสาธารณะ
บัดนี้ มันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านมันห่างหมู่บ้านไปประมาณกิโลนึงกับครึ่งกิโลนะแม่อาจารย์ แต่ข้าน้อยน่ะอยากเฮ็ดมูลนิธิเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะแม่ คือเงินน่ะมันพอมีกินอยู่ถึงฮอดมื้อตายอยู่จังซี่นะอาจารย์ก็เลย ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์นะข้าน้อยก็เลยว่าสิอันดับแรกก็คือจะปลูกป่าก่อน ปลูกป่าให้มันได้หลายให้มันร่มรื่นซะก่อน อย่างน้อยก็คือนกหนูปูปีกก็ได้มาอาศัยจังซี่นะแม่ค่ะ
สร้าง
ก็เลยว่ายังบ่ฟ้าวคิดดอกมันเป็นเรื่องอยู่ไปมื้อๆซะก่อน
ไว้ซะก่อน
ค่ะอยู่กับปัจจุบันซะก่อนจังซี่นะอาจารย์
อยู่ในลมหายใจได้ซะก่อน
ค่ะ
ธรรมะสิจัดสรรเป็นเอง
แม่นค่ะ
อยู่บ่ได้เด้
แม่นแม่น
ถ้าถึงขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นมาแล้วอยู่บ่ได้ มันสิเป็นของมันเองเด้แต่ว่าบ่แม่นเดือดร้อนที่เขาว่าอยู่บ่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
มันสิบ่ได้ห่วงความกังวลในความการอยู่การกินมันเหลือแต่ ว่าตามธรรมชาติแล้วร่างกายยังมีพลอยรับผิดชอบมันก็ต้องแบ่งไว้มันสิจัดสรรของมันเอง พวกคิดเอาพวกศรัทธางมงายหรือว่าศรัทธาเกินไปคือเขามาบวชที่นี่
ค่ะ
เดินมาทดสอบความเพียรว่าผมศรัทธาหลายได้19มื้อ มาอยู่แล้วมันบ่แม่น
ก็ความคิดเจ้าของค่ะ
คือเจ้าของ ของเจ้าของคิดเอาเด้
ค่ะ
อุ้ยคักละอาจารย์นี่กูมอบกายถวายชีพ
ค่ะ
ฮอดแล้ว หลังยามแรกก็ต้องทำวัดแบบนี้แต่ก็ต้องไปขึ้นเขาต้องขึ้นไปนั่งภาวนามันบ่แม่นที่เฮ็ดบ่ได้แล้วไปนั่งไปฟังเอาแล้วสรุปเอาอุ้ยจริงเด็ดสิว่า เนาะเดี๋ยว19มื้อไปแล้วคือแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ม่วนคือสูคิดเด้อว่ะ
แม่นทุกข์ทุกข์อีหลี อาจารย์ข้าน้อยว่าทุกข์ ทุกข์แบบทุกข์ปางตายน่ะแม่
เดี๋ยวคิดเอาบัดมาอยู่แล้วนั่นของเขาอยู่สบายเขาอยู่ปกติเขาอยู่จืดๆเขาอยู่บ่ได้มีรสชาติเนาะ เขาอยู่ได้สบาย มีผู้ใดดิ้นรนอีหยัง
แม่ ค่ะ
แต่ของดิ้นรน สิว่าไงล่ะคือบ่
แม่น แม่นอยู่ค่ะอาจารย์ หลงความคิด
จั่งซั้นหลงความคิด เห็นบ่
ค่ะ หลงความคิด แล้วมันก็บ่เป็นคือคิดบัดนี้
บ่เป็นคือคิดเอาเด้ จ้ะ เฮาแม่นของมีรสชาติเด้ เขาอยู่ซื่อๆ อยู่ซ้ำตายเนี่ย
ค่ะ แม่น อยู่ซ้ำตาย
สิ่งที่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดประโยชน์โลก ประโยชน์สัตว์ ประโยชน์คน
ค่ะ
เขาบ่ได้หวังประโยชน์หยังแล้วเนี่ย
แม่น สำบาย แม่นค่ะอาจารย์ แม่น
มันก็บ่ทุกข์ตั๊ว ของบ่ได้หวังหยังแม่
ค่ะ
แล้วก็ซ่าง บ่แล้วก็ซ่างเด้
ค่ะ
เขาบ่ได้ไปตั้งความหวังไว้ดอก บ่มี ซื่อๆ อยู่ ตายยามใดก็คือตาย อยู่ก็สบาย ตายก็หายห่วงเด้ อันพวกกันยังหวังจั่งซั้นหวังจั่งซี้ มันบ่สบาย บ่หายห่วง มันเป็นความงมงายอันหนึ่งซื่อ
แม่น
ที่มันบ่ทันได้ถึงความจริงมัน แล้วเอาละ
ค่ะ
ฟังเอา
จักมื้อหนึ่งธรรมะก็จัดสรรเองแหละเนาะ
จัดสรรเองดอก
ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเนาะ
มันสิเป็นของมันเอาเองดอก
ค่ะ โอเคค่ะ พวกข้าน้อยลาเด้อค่ะ
ฟังไปเรื่อยๆ เอา
ค่ะ